สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลเอกธีรยุทธหิรัญผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวนสิบรูปพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรชัยมงคลในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานราชการในกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าร่วมกิจกรรมณบริเวณแหล่งชุมนุมเจริญสิริสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและชั้น จี อาคาร กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครและนี่ก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวอานิลาเจ๊แฮอ่าน